สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า และป .หก นะครับ ทุกคนนะครับ อ ของโรงเรียนวิทยานะครับ งานที่ครูสั่งไปนะครับ เกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์นะครูเห็น หลายคนครับไม่เข้าใจนะครับได้ถามครูมาในไลน์นะครับครูก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับว่าแต่ละวิชาในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ย ที่ไม่เข้าใจเนี่ยนะให้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ เริ่มจากชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าก่อนเลยนะครับวันนี้เริ่มจากชั้นป .ห้า ก่อน เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับการเปรียบเทียบเศษส่วน จาก คาบแรกเมื่อวาน นะครับเมื่อวาน ก็จะเป็นคณิตศาสตร์นะครับคณิตศาสตร์ก็คือ อ่า เขาบอกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง นะครับ เอาเศษหนึ่งส่วนสองไปเทียบกับค่าอื่นๆนะไปเทียบกับค่าอื่นๆนะครับ เศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยครูอธิบายง่ายๆคือว่าเศษหนึ่งส่วนสอง นะ ค่ามีเท่าไหร่คือครึ่งหนึ่งของค่านั้นสมมติเศษหนึ่งส่วนสองของ สิบ ครึ่งหนึ่งของสิบคือห้า เราไม่ต้องคิดอะไรมากเราคิดแค่นั้นนะฮะ ครึ่งหนึ่งของ แปดคือสี่ใช่ไหมครับ ถ้า เขาให้มาว่าเศษหนึ่งส่วนสองอ่า ยกตัวอย่างครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่า เช่นนะครูจะยกตัวอย่างให้ดูเช่นนะ ครึ่งหนึ่งของ ครึ่งหนึ่งของ สิบ นะ นะก็คือเท่ากับ ห้าหรือเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง นะ เพราะฉะนั้น เวลาทำ ดูง่ายๆนะครับว่า เราพิจารณาอะไรที่มันเป็นครึ่งหนึ่งนะ ดูง่ายๆอย่างเช่น เขาให้มาว่า สามส่วนหก ครูยกตัวอย่าง สาม ส่วนหก สามส่วนหกเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองไหมดูซิ บริเวณของ ตัวนี้เห็นไหม เราเห็นเศษไหม เศษเนี่ย มันคือครึ่งหนึ่งของส่วน เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะต้องเท่ากับอันนี้ก็จะได้เท่ากับ ได้เท่ากับ เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสอง แต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็น สี่ส่วนหกล่ะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองไหม เราดูแล้วนะครับ มันเกินครึ่งหนึ่งไหมเกินครึ่งหนึ่งของหกถ้าเกินครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของหก ก็แสดงง่ายๆเลยว่า มันมีค่าเป็นไง มันมีค่า มากกว่านะ มันมีค่าตรงเนี้ยนะ อ่ะ มันมีค่านะ มันมีค่า มันมีค่ามากกว่า เศษหนึ่งส่วนสอง นะ แต่ถ้าเราดูพิจารณาดู พิจารณาดูอีกอันหนึ่งคือ นะ พิจารณาดูอีกอันหนึ่งสมมุติถ้าเป็น นะ สมมุติถ้าเป็น สมมุติถ้าเป็นอ่า เศษสอง ส่วน หกล่ะ อ่าเศษสองส่วนหก เราเห็นไหมว่า มันน้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะเมื่อมันน้อยกว่าครึ่งหนึ่งแสดงว่าอันนี้มันก็จะต้องมีค่าเป็นไง มีค่าเป็นไง มีค่าเป็นไง น้อยกว่า น้อยกว่า เศษหนึ่ง ส่วนสอง นะ เศษหนึ่งส่วนสอง อันนี้คือวิธีที่ครูอธิบายนะ ง่ายๆเราเห็นเลยว่าเศษหนึ่งส่วนสอง เราหลักจำแนกคือ ครึ่งหนึ่งของส่วนนะเศษเนี่ยจะได้ครึ่งหนึ่งของส่วน แต่ถ้าเศษ มากกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนเมื่อไหร่แสดงว่าค่านั้นมีค่ามากกว่า เศษหนึ่งส่วนสอง แต่เมื่อเศษน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนเมื่อไหร่นั่นแสดงว่ามีค่าน้อยกว่า เศษหนึ่งส่วนสองนะ อันนี้คืออธิบาย ในเรื่องของการเปรียบเทียบ เศษหนึ่งส่วนสองนะ ต่อต่อจากอันนี้นะครูยกตัวอย่างให้เห็นแล้วนะว่าเวลาถ้าเราจะยกตัวอย่าง ดูว่าอะไรมันมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองเมื่อเทียบกับเศษหนึ่งส่วนสองแล้วเนี่ยเศษส่วนไหนมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองเราดูว่าเศษส่วนไหนนะครึ่งหนึ่ง นะถ้าครึ่งหนึ่งพอดีเลยนะอย่างเช่น สามส่วนหกเนี่ย สามส่วนหกอันเนี้ยนะ คือ เศษสาม นะเป็นครึ่งหนึ่งของหก มันเท่ามันก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองพอดีเลยแต่ถ้าเป็นสี่ส่วนหกเมื่อไหร่นะแสดงว่ามันเกินครึ่งหนึ่งเกินครึ่งหนึ่งมาหนึ่งใช่ไหมครับเกินครึ่งหนึ่งมาหนึ่งเนี่ยก็แสดงว่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองแต่อย่างเช่นสองส่วนหกนี่เป็นไง สองมันน้อยกว่าครึ่งหนึ่งมาหนึ่งนะแสดงว่าอันนี้มันก็ต้องน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง อันแรกเปรียบเทียบกับเศษหนึ่งส่วนสองนะ จบไปนะครับ อันนี้นักเรียนน่าจะเข้าใจแล้วนะครับ จบไปนะ ต่อมานะฮะต่อมา ในเรื่องของการ เปรียบเทียบนะ ค่าที่มีเศษส่วน ไม่เท่ากัน นะ ค่าที่มีเศษส่วนไม่เท่ากัน นะทุกคนก็จะงงอยู่ว่าค่าไม่มีเศษส่วนไม่เท่ากันหนูจะ รู้ได้ไงมามัน